ขอฟังความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะพี่ปู
คือถามว่าความรู้สึกวันนี้เป็นสิ่งที่ปรารถนามากที่สุดคือ เราก็เคยลำบากมา เราก็เลยรู้ว่าคนที่อยู่อย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกยังไงคือเขาไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องเงินทองอะไรกับใครไม่สามารถจะไปเรียกร้องเอาสิ่งของจากใครได้ และสิ่งของที่เรามาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่ายังน้อยไปนะ น้อยไปแต่ผมก็ถือว่าภารกิจนี้ผมก็ยังทำต่อ หนึ่งหลังคาก็ไม่ไม่ดีแล้วมีลูกน้อยๆอยู่ไกวเปนอนอยู่ข้างในเนี่ย ท่านลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราเนี่ยมันคือจะอึดอัดเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราเรารู้เลยว่าคนที่มันไม่อย่างเรานี่แค่ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟไม่มีเทคโนโลยีนี่ก็แทบจะอยู่ไม่ได้แล้วนะทุกวันนี้แค่เดินห่างโทรศัพท์สิบวินาสิบนาทีนี่ก็ กระวนกระวายแล้วโทรศัพท์อยู่ไหนแต่ของเขาชิวๆเลยครับเขาไม่มีอะไรเลยถามเมื่อกี้ถามเขาว่ามีโทรศัพท์ไหมเขาก็บอกว่ามันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยหนูก็ไม่มีโทรศัพท์เลยบอกเอาแล้วผมจะติดต่อไงก็บอกติดต่อมันไม่ได้คือถ้ามาก็มาเลย
ถ้ามาก็ต้องมามาเลย
แค่นั้นเองเราไม่เคยเจอนะปกติที่เราไปเนี่ยความจนอย่างน้อยๆจะมีโทรศัพท์เก่าๆสักเครื่องหนึ่งไว้ติดต่อเวลาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมเออจะได้โทรเรียก หาปลากินไปวันๆหนึ่ง กับข้าวสารที่วัด
ก็ รับ
นั่น
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปอ่าแล้วก็เหมือน จะลูกไปไปเที่ยววัดอยู่มีวัดอยู่ใกล้ๆก็อาจจะได้อาหารเข้ามารับประทานบ้าง
ตอนนี้ทางทางโรงเรียนวัดทุ่งสิงโตเขาเขาก็รับอุปการะก็คือเป็นเรียนฟรีแหละ
ใช่ใช่
ของอบตเขาก็ให้ฟรี
ก็นี่แหละผมถึงบอกว่าทุกท่านที่เช่าพระกับผมผมบอกได้เลยว่ามันไม่เสียหายหรอกครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เอามานี่เพราะผมไม่ได้เป็นคนเที่ยวผมไม่ได้เป็นคนเล่นผมไม่ได้เป็นคนกินกินผมก็นั่งกินข้าวกล่องในรถ ไปไหนผมไม่ใช่เป็นคนมีเงินที่จะต้องไปนั่งกินของหรูหรานานๆที จะได้เจอสักทีนึงคืองานสังสรรค์นั่นก็ถือว่า มันก็กินไม่ได้เยอะอีก เพราะผมก็ดูแลสุขภาพอยู่ของหวานผมก็กินไม่ได้แอลกอฮอล์ผมก็แตะไม่ได้บางทีผมก็ฝืนนะอยากกินไวน์สักแก้วนึง ก็พอกินเข้าไปแล้วก็ต้องมานั่งคิดไขมันจะขึ้นไหม เบาหวานจะขึ้นไหมอีกนั่นแหละนั่นคือปัญหาสำหรับชีวิตผมฉะนั้นสบายใจฝากทุกท่านนะครับ
ชีวิตผ่านมาหมดแล้วพูดง่ายๆค่ะ
เอ่ออะไรที่มันไม่ดีผมทำมาหมดแล้วล่ะ ก็ผมรู้ว่าผมมาเจอหลวงพ่อผมก็จะทำแต่สิ่งที่ดีถวายเพื่ออุทิศให้หลวงพ่ออย่างเดียวเลยนะครับเพื่อเป็นกุศล
เพราะว่าหลวงพ่อทำให้เราเจอปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราจริงๆก็เลยดีใจ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผม อย่างน้อยเราก็ เหมือนจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาก็เพราะหลวงพ่อเพราะว่ายามที่เราลำบากมาเราก็ยังนึกถึงหลวงพ่อแล้วทำไมตอนที่เราดีเราจะนึกถึงหลวงพ่อมันไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในเคสหน้า
ว่าเคสนี้เราจะ มา หา ซื้อผ้าใบมาให้เขาอีกนะเดี๋ยว
ก็คงต้องเสียพระอีกหลายองค์อ่ะเพราะว่าคงจะหลายตังค์อยู่เหมือนกันมองดูแล้วก็ก็น่าจะใช้อย่างน้อยต้องมีสี่สี่ผืนอย่างต่ำน่าจะนะ แต่ผมขอดูก่อน
เราก็ทำตามงบแหละเพราะเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนร่ำรวยอะไร
ว่า ใช่เพราะเราไม่ได้เป็นคนร่ำรวย เงินมีเราก็เช่าพระเช่าพระมาเราก็มาแบ่งต่อ
แถมขาดทุนอีก
อืมยังไงก็ฝาก อุดหนุนเบอร์กันเยอะๆนะครับจะได้มีเงิน <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ